ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ครับวันนี้ก็มา ลงคลิปวิดีโอ <laughs> กับเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ครับพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวต่างประเทศ ครับก็ทราบกันดีเนาะ ว่าก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่น รวยรวยนะครับก็เป็นเหรียญฮิตอีกรุ่นหนึ่ง เป็นที่นิยมนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ ศึกษาค้นคว้านะครับผม ครับ จะออก เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับผม ครับเป็นเหรียญ เป็นเนื้อทองแดงครับรมดำ แต่เหรียญนี้จะผ่านการสัมผัส มาหลายครั้งแล้วครับ เปลือก รมดำก็จะออกบ้างนะครับแต่ว่าเหรียญยัง โอ้เป็นเหรียญสภาพเก่านะครับผมเนื้อจะออกด้านๆ ครับผิวก็เป็นอย่างนี้นะครับเหรียญเก่าครับผม ครับ มีโค้ดด้วยนะครับมีโค้ดด้วย ครับ ครับแล้วก็ ขอบนะครับขอบจะเป็นขอบตัด ขอบตัดครับผม เนาะ ครับขอบตัดครับชัดเจนครับผม ขอบตัดนี้เวลาเขา เขาจะมีการ อ่านะครับ ตัดบล็อกหรือว่ากดนะกดกดบล็อก ครับมันจะเป็นรอยตัดนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรูปสาลี ลิกธาตุนะครับสารีริกธาตุนะครับผม ครับสภาพเหรียญก็ยัง มีความเก่าอยู่แล้วนะครับผม ครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูไว้ ได้ศึกษานะครับ เนาะ ครับก็ วันนี้ก็มาลงคลิปให้ดู ครับ คือ ในรูปแบบของผมนี่จะมีความหลากหลายนะครับ <laughs> มีความหลากหลายนะครับ ไม่เน้น แบบ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีความหลากหลายนะครับก็ พี่น้องก็ได้ดูได้ศึกษาไว้นะครับผม ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมี เหรียญของครูบาอาจารย์อีกหลายท่านให้ได้ชมกัน นะครับนะ เกจิ ในประเทศไทยก็มีเยอะนะครับทั้งภาคกลางภาคอีสาน ภาคใต้ภาคเหนือนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ